ธรรมที่เป็นไปเพื่อความเจริญไม่เสื่อม เราจะเห็นว่า ธรรมะอันนี้ ก็จะเป็นเพียงแค่ข้อเดียว ถ้าเราทำได้ ประโยชน์ก็จะเกิดแก่เราอย่างยิ่ง โดยพระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับเหล่าภิกษุทั้งหลายอย่างนี้ว่า ภิกษุทั้งหลาย กายคตาสติอันผู้ใดผู้หนึ่งเจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว กุศลธรรมอย่างใดอย่างหนึ่ง ซึ่งเป็นไปในส่วนแห่งวิชชา ย่อมหยั่งลงในภายในของผู้นั้น เปรียบเหมือนมหาสมุทรอันผู้ใดผู้หนึ่ง ถูกต้องด้วยใจแล้ว แม่น้ำน้อยสายใดสายหนึ่ง ซึ่งไหลไปสู่สมุทร ย่อมหยั่งลงในภายในของผู้นั้น เริ่มต้นมาเราก็จะเห็นเลยว่า เมื่อเจริญกายคตาสติ เมื่อทำให้มากซึ่งกายคตาสติ กุศลธรรม ก็จะหยั่งลงภายใน ภายในให้แก่เรานั่นเอง ถ้าจะเอาให้ถูกก็คือ ก็ย่อมหยั่งลงภายในของผู้ทำนั่นแหละ ใครทำผู้นั้นก็ได้ กายคตาสติ หรือสติอันเป็นไปในกาย หรือการมีสติอยู่กับกาย พวกเราก็ทราบแล้วว่าสามารถ ปฏิบัติได้ด้วยเหตุเพียงเท่าไหร่ ไม่ว่าการจะพิจารณาอสุภะ พิจารณาโครงกระดูก พิจารณาซากศพ พิจารณาโดยความเป็นธาตุ การมีสติอยู่กับอิริยาบถทั้งสี่ การมีสติอยู่กับการงานที่ทำ หรือที่เรียกว่าสติอธิษฐานการงาน สิ่งเหล่านี้ก็ล้วนจัดเป็นกายคตาสติทั้งสิ้น เรากลับมาดูต่อประโยชน์อย่างอื่นเป็นอย่างไร ภิกษุทั้งหลายทำข้อหนึ่งอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อความอยู่เป็นสุขในปัจจุบัน ย่อมเป็นไปเพื่อสติสัมปชัญญะ ธรรมข้อหนึ่งนั้นก็คือกายคตาสติ เมื่อทำข้อหนึ่งอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว อกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดย่อมไม่เกิดขึ้น และอกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วย่อมละเสียได้ ธรรมข้อหนึ่งคืออะไร คือกายคตาสติ เมื่อทำข้อหนึ่งอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว กุศลธรรมที่ยังไม่เกิดย่อมเกิดขึ้น และกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วย่อมเป็นไปเพื่อความเจริญเพื่อความไพบูลย์ยิ่ง ธรรมข้อหนึ่งคืออะไร คือกายคตาสติ เราคงจำอปริหานธรรมและปริหานธรรมได้ ปริหานธรรม พระองค์ก็กล่าวชี้ไปที่ความเป็นผู้เสื่อมจากกุศลธรรม ดังนั้นใครที่เสื่อมจากกุศลธรรมนั่นก็ชื่อว่า เป็นผู้มีความเสื่อม ตรงกันข้ามถ้าเราไม่เสื่อมจากกุศลธรรม ก็ได้ชื่อว่าเราเป็นผู้ไม่เสื่อม หรือธรรมข้อนี้ชื่ออปริหานธรรมนั่นเอง จะเห็นว่าเมื่อเจริญกระทำให้มากซึ่งกายคตาสติ อกุศลธรรมก็เกิดขึ้นไม่ได้ เกิดได้แต่กุศลและกุศลก็ยังเจริญไพบูลย์ต่อไป ชนเหล่าใดไม่บริโภคกายคตาสติ ชนเหล่านั้นชื่อว่าไม่บริโภคอมตะ ชนเหล่าใดบริโภคกายคตาสติ ชนเหล่านั้นชื่อว่าย่อมบริโภคอมตะ กายคตาสติของชนเหล่าใดเสื่อมแล้ว อมตะของชนเหล่านั้นชื่อว่าเสื่อมแล้ว กายคตาสติของชนเหล่าใดไม่เสื่อมแล้ว อมตะของชนเหล่านั้นชื่อว่าไม่เสื่อมแล้ว กายคตาสติชนเหล่าใดไม่เจริญแล้ว อมตะชื่อว่าชนเหล่านั้นไม่เจริญแล้ว กายคตาสติของชนเหล่าใดเจริญแล้ว อมตะชื่อว่าชนเหล่านั้นเจริญแล้ว กายคตาสติของชนเหล่าใดไม่ทำให้มากแล้ว อมตะชื่อว่าชนเหล่านั้นไม่ทำให้มากแล้ว กายคตาสติของชนเหล่าใดทำให้มากแล้ว อมตะชื่อว่าชนเหล่านั้นทำให้มากแล้ว ประโยชน์อย่างยิ่งที่มากกว่าอกุศลธรรมเสื่อมไป กุศลธรรมเจริญไพบูลย์ยิ่ง นั่นก็คือได้อมตะเพิ่มขึ้นมาด้วย จากการเจริญกายคตาสติ นี้ก็น่าจะเป็นเป้าหมายสูงสุด และก็เป้าหมายสุดท้ายของพวกเรา ที่จะต้องทำให้ได้ไปให้ถึง ถ้าเจริญ ถ้าทำให้มาก ซึ่งกายคตาสติ ก็ชื่อว่าเจริญอมตะ ชื่อว่าทำให้มากซึ่งอมตะ บริโภคกายคตาสติก็ชื่อว่าบริโภคอมตะ ถ้า กายคตาสติไม่เสื่อม อมตะก็ไม่เสื่อม นี่ ได้อย่างยิ่ง ซึ่ง ประโยชน์อย่างอื่นของกายคตาสติที่ไม่ใช่แค่เรื่องกุศลอกุศล อ๋ออันหนึ่งลืม ลืมลืมอ่านว่า เมื่อทำข้อหนึ่งอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วแม้กายก็สงบแม้จิตก็สงบ แม้วิตกวิจารก็สงบ ธรรมที่เป็นไปในส่วนแห่งวิชาแม้ทั้งสิ้นย่อมถึงความเจริญบริบูรณ์ ธรรมข้อนั้นคืออะไร คือกายคตาสติ เห็นไหมว่ากายคตาสตินั้น เราทำเพียงแค่ข้อเดียว แต่อานิสงส์มากมายมหาศาล ตั้งแต่ ให้เราเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะ ให้เราอยู่เป็นสุขในปัจจุบัน กายสงบจิตสงบ ทำเป็นไปในส่วนแห่งวิชาก็บริบูรณ์ ละอกุศลได้ ทำให้กุศล เกิดขึ้นได้ และสุดท้ายก็เป็นเหตุให้เราได้อมตะอย่างที่เพิ่งอ่านไป จริงๆอานิสงส์ของกายคตาสติมีมากกว่านี้ แต่อ่านให้ฟังคร่าวๆเท่านี้ เพราะมีเยอะมาก ตั้งแต่ เป็นไปเพื่อความแตกฉานแห่งปัญญา เป็นไปเพื่ออนุปาทาปรินิพพาน เป็นไปเพื่อทำโสดาปัตติผลให้แจ้ง เป็นไปเพื่อทำสกทาคามิผลให้แจ้ง เป็นไปเพื่อทำอนาคามิผลให้แจ้ง และเป็นไปเพื่อทำอรหัตผลให้แจ้ง ทำข้อนั้นก็คือกายคตาสตินั่นเอง เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้ว ก็จงพยายาม ประพฤติ กระทำให้มากซึ่งกายคตาสติ เราก็จะได้อานิสงส์ได้ประโยชน์อย่างยิ่งของกายคตาสติ พวกเราก็ ทราบอย่างนี้แล้ว ก็เพียรพยายาม อย่าเหินห่างจากกายคตาสติ นะพยายามซ่องเสพพยายามเจริญกระทำให้มากซึ่งกายคตาสติ อ๋ออันหนึ่งก็ลืมพูด กายคตาสติอันหนึ่งที่เราทำกันประจำก็คือมีสติอยู่กับลมหายใจนั่นเอง ไม่น่าเชื่อว่าพลาดเรื่องนี้ไปได้ วิธีการปฏิบัติที่จัดเป็นกายคตาสติ ก็อย่างที่บอกไปแล้วนะ ขอโอกาสทบทวนนิดหนึ่ง ว่า ตั้งแต่เรื่องการพิจารณาอสุภะ การพิจารณาซากศพ การพิจารณาโครงกระดูก นี้ก็ได้ การพิจารณาโดยความเป็นธาตุ คือดินน้ำไฟลมนี้ก็ได้ การมีสติอยู่กับอิริยาบถ การเคลื่อนไหวของเราก็ได้ การมีสติอยู่กับการงานที่ทำก็ได้ และอันสุดท้ายคือการมีสติอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออก นี้ก็ล้วนเป็นกายคตาสติทั้งสิ้น ให้พวกเราเข้าใจตามนี้ อันนี้ก็คือเรื่องกายคตาสติ ทำมันเป็นไปเพื่อความไม่เสื่อม วันนี้เราเอาข้อเดียว แน่นๆ เน้นๆ ทำได้เราก็ไม่เสื่อม ได้อมตะ หรือได้ความเป็นอริยบุคคล ละอกุศลได้กุศลเจริญขึ้น ปัญญาเกิด กายสงบจิตสงบ ได้ความอยู่เป็นสุขในปัจจุบัน เราพิจารณาดูสิว่าอานิสงส์เยอะขนาดไหน และทุกวันนี้เรามีสติอยู่กับกาย เรามีสติเป็นไปในกาย หรือว่าเราจิตส่งออกไปในเรื่องนั้นเรื่องนี้ ก็ต้องถามตัวเองดู ว่าเราอยากได้สิ่งที่อานิสงส์มาก ทำข้อเดียวและได้ประโยชน์อย่างยิ่ง หรือเราก็ยังปล่อยเวลาแต่ละวันไปกับสิ่งที่เป็นเหยื่อของโลกอยู่ โดยไม่จำเป็น ก็พิจารณาให้ดีละกัน ชีวิตนี้เป็นของเรา เราจะไปทางไหน จะไปทางเจริญหรือไปทางเสื่อม ก็อยู่ที่เรา จะไปสุคติหรือทุคติก็อยู่ที่เรา นั่นเอง